แน่นตัวนี้หน่อยสุดพวกนี้หน่อยชุดแน่นอืจะหยุดเราไปลูกเรามีแต่หัวเลียงหัวเลยพี่น้องเลยเศรพฐานม่สบายมันไม่เดินแล้วมันไม่ยอกมันเยอะได้หมูคู่มีแต่ดินเลียวมันแบบนั้นรถเล่นผพ้เดียวเด่นเพเดียวใช้รถหมูคููก็มีเครื่องเล่นมีค้องเล่นก็อยู่ได้เคยอยู่แบบนี้พี่น้องเลยเขาเคยอยู่แบบนี้แล้วเนาะก็จะก็ยู่งช่แล้วลูกเต่า ของไพ่โต๊ะกันประแผทไปนี่ของไพ่ตัวนี้ของปูยาฮะของปูยาของปูย่ปาปูยาโดยเออหางบูชา่้อยเออหีดเจ้ามันต้องเอาขึนนน้นฮือนนด้เนาะแมนบ่อืออืออนออืออออืน,น,นออนอ,นนอืออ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 ืออืน้นองืออืออองไออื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 อือืืออืออออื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 ออนอออ กับสบายดีนะบ,บ่าวนะสาวพอลุงแม่ป่าเบิดทุกขู่ทุกคนมาชมองสบอนนะพี่นอนะ้องเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิพาไปเลาะเบิ่งเฮือนแม่น้องพิ้วพีนะ่น้องเอ้ยเนาะอาว่าเพิ่นขุดหรือบ่อบอนเศษ้องน้ําพี่น้องเอ้ยเนาะอย่ามันะนะยากมือกม้อหน้าม,มื้อในกันนะพี่นะ้องเอ้ยนะให้เพิ่นขุดไว้แต่ตอนนี้แหละซื้อปอกมาใส่ปอกห้องน้ําม,มาใส่ก่อนเนาะทางแม่บ,นาบาุนทเพิ่นวะ่าพี่น้อง ทางพ่อเพ่นก็บคอยปรับต่อออกเรื่อยๆน้องเอ้ยถือว่ากวางเติบแล้ว <c oughs> แปลนเลยพี่น้องเอ้ยขยำขุดจนแปลนเลยโอ้แม่น้องฟิวได้น้องไม้อีกเลยพี่น้องเอ้ยป้าตอก,กินน้องไม้อีกแล้วใช่เลยน้องโฟก์น้องฟองิวไปใช้เบอรเลยอออโอ้อาบน้ำบอกอ,อืมอืมอืม,อม,อม สบายดีพี่น้องเนะี่ยเจ้าสบายดีเบื้องติดไหมจะคอเสียกอนเลยเอเอ,เอแกงน้องไหมบ่หน่โดยห้ยคือเป็นแบบนี้แล้วตูบนะเอากระเ, <laughs> เลือดแบบไหมบ่โดยอพี่น้องเลยเบื้องพวกลาะททธบบาตาุพระบาตเพี่ะพันใหญ่บอนไหมพี่น้องเลยเใหญ่ตูบหไหมวใยญยอันนี้เฮือนขั้วบ่นน่คะแมนอืม เงินคั่วสีแกงน้องไม่บ่หน่โดยโอ้ oh, เพิ่นกําลังสีแกงน้องไม่พี่น้องเลยแกงน้องไม่ใส่ข้าเบือกระขักแล้วพี่น้องเลยยห้งได้ต่อตัวเดียวได้น้องแมน่นขั้นได้ต่อตัวนั้นรถขึ้นมาจอดได้น้องแมน่นอือพี่น้องเลยเบรกไปขายบ่เหมือนนี่เบิ้งพอห่อนนี่เนาะมากก็มาช่วงเที่ยงซ้ำพี่น้องเลยช่วงอากาศมันกำลังแบบห่อนๆแห้ง เนียงทักเกือกสบายดีพี่น้องลูกสบายดีน้องล่ะอ่ทุกทุทุก<ช><ๆ>่าีู่ทุเป็นเป็นตือพูนี่พี่น้องเลยน้องล่ะสบายดีพี่น้องลูกอุ้มน้องโอ้ยล่ะพ <c oughs> ูนี่ยิ้มตลอดหัวตลอดรับพูนี่พี่น้องเลยอารมณ์ดีคือแม่เพิน่นทั้งอันนี้เจ้าคุดอันนี้ไว้เด้อคุดห้องน้ำไว้เด้อเดี๋ยวจะเอาปอกมาลงให้ยันนี่นี่นี่พังของเาเด้อ อันน่ะเฮาบอกกันกับแม่ละยันมันยากยันมันยากจะหน่อยแบบช่วงเวลาข้าเจ้ามาอยู่เลยยันข้าเจ้าบ่ให้ยคุดแบบพ่อแม่น้องร้อยเห็นบ่มันอยู่ไก่คนเห็นบ่เฮาคุดไว้ก่อนเฮาลงก่อนเราสบายจะหน่อยอย่างมูมาอยู่ไก่มูว่าโอ้บอยเฮ็ดห้องน้ำอยู่ฮันอยู่นี่มันยากเลยข้าคุดบอยเฮดฮะข้าบอยเฮดพวกเจ้าไม่คุดอีกแล้วเคุดอยู่ใช่มองนี้มองนี้มองนี้ คนยังไงเฮ็ดอยู่นี่คือเจอมันเอาแล้วแต่ใส่คุดอยู่นี่ก็ได้คุดลถก็ได้ใช่มาแล้วคอยคุดมืงละหน่อยละหน่อยเอาก็ได้<อ>คุดให้มันกว่วงซองปอกลเลยให้มันจำซองปอกจำคองแ<อ>ม่นออ้องลอยเฮ็ดซองหลอกเลยซองหลอกมันสบายเอาใส่มันจังดุลแน่มันไปชวนจักฮะคือว่าชวนชื่อมากเลยไหมนะแล้วก็จกเนาะเนาะเอาไปซื้อสวนมาให้ปะเออเดี๋ยวซื้อสวนมาให้ได้ใช่เด้อ เขาซื้อมให้พายมาส่วนมาจกนะเออเขาซื้อมาให้เชื่อนนั่นบ่คนละอันตอนนั้นเนาะเงินนั่งเลยลายการเงินนั่งร้อยเนาะตอนนั้นเนาะอ๋อเออเจ้าคุดรถอยู่นี่แหละเพิ่งวอยคุดช้ำเห็นบ่กากำลังเว้าบ่ขากำลังเว้าพี่น้องเอ้ยกำลังเว้าว่าเพป็นน้องพิ้วไปเล่นบ่กราบน้ำกราบน้ำเป็นยังเท่าเกือบคือตาใสอยู่ลูก ลูกจะพากินกินเขาเพลนหร้อบ่เดียวเหนือพี่น้องเลยทังเป็นว่าให้คุดโหลดอะไรได้เดียวออกปอกของนามมาลงพี่น้องเลยพอดีแหละเพื่อเราแล้วตัวคุดตัวนี้แล้วก็ให้โหลดเขาได้ก่อนอย่าโหลดพันมาสรงเครื่องสรงของ เอาแกใหม่แก่ตอกไม้มันเขามาหยากเลยนี่นะไม้ชาวนางผิวแพกให้โอ้พี่น้องน้ำไม้ให้ป้าไปเชือตังเอาไปน้ำไม้ขาวใบใหญ่นี่แม่ป้าโทรพีน่น้องน้ำไม้ขาวทางเบนเอาน้ำไม้ให้ขับจอนให้บ่าวฝากของต่อนเดี๋ยวป้าโทรพี่น้องเลยขักเนลยแกงน้ำไม้เนาะคือเนาะ เพี่น้องเลยอือเอาหมดเลยเอาหมดเลยให้หมดเลยพระเจ้ามีกินแล้วเป่านี่ยกินแล้ยตันี้กะยาโอ้คือกินน้อยแท้โอ้ยนี่ก็บัญใดสิบินเอาแต่นทุ้งเดียวกับพ่อแล้วอ๋อเอาเมื่อเลยเมื่อเลยพี่น้องเลยน้ำใหม่แม่น้องพี่อยู่เขาหายเนาะอ่าเมื่อนี่กะต้มพี่น้องเลยต้มนั่นนี่กะจำเจลแกงกะแซ่เพื่อนคนกินแต่น้ำใม้ขึ้นกันได้คอยกันคอยก็กินแต่น้ำใม้บริจิตรัอาหารกันโอ้เฮากระมอนี่เพลงมอเพลงมอตัวนี้ กินกินจำสิกินพี่น้องเลยเวลา,นาประตประคลเอ้าเป็งกันใดกันอ่ามิแตว่าพี่น้องเลยเดี๋ยวให้แล้วอันนี้สัก้อนเนาะแล้วทาง<ม>นาดอกนาดินเดี๋ยวเขาจะแก่ใหม่มากพี่น้องเลยจังหาวิธีคนใหม่มาใ,ให้นาดินแล้วก่อนบริยากพี่น้องเลยคันว่าม<อ>ันแล้วปุ๊บนี่บริยากเลยพี่น้องเลยมีแตเอารถไทยแก่ใหม่มาป้าไปนี่พี่น้องเลยเชี่ยวให้คอยว่า ให้คอยบ้าให้คอยบ้อ่าปาาเก๋กุ้งเป็นอะเลยเอาให้บ้าบ้าให้บ้าบ้าให้บ้าบ้าน้อใหม่เนาะอ้อนนันเนียมาอ๋อนั่นเนาะเนมาแม่เี่นองเอ้ลยเราต่างเบาเลยเนาะเราต่างเบาคอยเบ่งพี่นองเอเยเราเบากนะเบาบอออกเนาะาอือืมอืพันยู่นี่บริพันธเหล็พันเบอร์บอบ่ฮะบบริพันธ นือขุดบัดขุดปอกแล้วแหละสื่อปอกของนามมาใส่พี่น้องเลยหนามละบ้ันหนามกินนี่เป็นยังไงลำบากบ่ไปหาบด้วยนี่โดยลำบากเนาะอืลำบากแห้งพี่น้องเลยเจ้าไปหาดิ้วใส่ยนามนี่พุ่นอยู่นั่นโวย่นได้โฮยกับคอตากดันดันดานนั้นอื ข็ตัวหนามเพื่อน,นอืมเขาแตกหนามเพิ่อนอดเอาอดเอาอ่าเดี๋ยวจะนอนมันถักมีที่ห้าดอกออมันมีที่ฝ่าที่พ้นที่แน่งพี่น้องเลยเดยวมันมีที่เพื่อนคือกันเหอดยามได้หัดชิได้เองพี่น้องเนาะเวคือคู่มือนี่กะแม่น้องพิวมาอยู่นี่กะสบายบริพิตรกันกับทั้งแม่เลี้ยงเนาะอยู่ไกลกันแน่ บอกว่าให้ยู่ไก่ไปเนีัเชื่อเอิญใช่กันรอเป่าโอ้มีเวกมีไปกับไปดินนี่กับไปหาหน่อไม้เออเจ้าก็อยู่ไก่กันกับแม่นางร้อยนี่ก็อยู่ไก่กันกับก็ชิบูพิษกันพี่น้องยู่ไก่ป่ะนี่ว่าบัวไรนี้หกับขจากว่ายางไปหากันเอิญใช่กันบ่กวากกับว่าไรอีกพี่น้องเลยอันท่างดินตัวนี้หั่นแมนว่าเอาออกมดแล้วพี่น้องเลยออกมดแล้วนี่ตโตเบื้องเบื้องนี้ฮะ ข้นแม่นว่าบริเวณท้องนาบได้เอาดินตัวเขาคุดนามาถม,มดินตัวเขาคุดอาเฮทห้องนาบทางเหนือปฐมเพราะว่าค่อยเบาแล้วกับแมว่าย่านเขาไฮคุดขางนี่มันอยู่ไก่เฮือนท่นอยู่ข้างหน้ไก่เฮือนกระเจาอีกทางไหนอีกบบเพราะว่าโบได้แล้วกันสิบว่าไฮคุดนี่โบได้เพราะว่าดินตัวนี้เขาซื้อเลยเด้ที่จริงอ่ะค้าแม่นอยู่ในเมืองหั่นข้าแม่นอยู่ในเมืองฮั่นเขาซิคุดอยู่ใสก็ได้มันเป็นดินของเฮาเด้ แต่ว่าอันนี้หาหาแยกเฮ็ดก็ได้แต่ว่าคมไม้ของโบอยากปิดกันคมไม้เอาเพื่อนมาเพื่อนจึงเป็นเฮากระเฮ็ดตัวนั้นเพราะว่าใหญ่ตามเพื่อนบอกเขาเลยเพื่อนกระยานมันอยู่ไก่เพื่อนเพื่อนกระยานมันเหม็นมันยังนั่นแหละแต่ว่าคั้นมันว่าคั้นเขาไปอยู่ในเมืองไหนเฮงเฮงติดติดกันเลยเฮนดินเขาเจ้าแหฮงติดติดกันเลยแหฮงติดติดกันเลยแหฮงอยู่ในเมืองไงบึงลูกเรากินข้าวขนมกินข้าวกินง่ายๆเนี่นี่หรอบ่บ่ เออกิน,นข้าวแล้วจกกินเองรสโอ,อ,อ้พี่น้องเลยกินง่ายเลยลูกเรานี่เออเนาะบริยากนะอยู่ในกินเออพี่น้องเลยเบิ่งหันจักรว่ามไข่เม็ดละบ่มีเม็ดละบ่ยังเออยังพอได้กินอยู่เนาะยังพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเลยนี่แหละโอ้น้องฟิวมาเลยมาดแดบหน้าบ่น้องฟิวโอ้น้องฟิวขอพี่น้องเลย สบายดีสบายดีพี่น้องนันลูกเออสบายดีพ่อใหญ่นะเอาไว้ก่อนเออสบายดีพี่นะสบายดีโอ้ยมาแตอาบน้าไปขึ้นไปเปลีป่ยนเครื่องก่อนลูกเออไปเดี๋ยวสถ่าอยู่รุมน้องใหม่นี่ไปห้างเมื่อเช้านี่รถบอกเด้วเบิ้งสิแกให้เบิ้งพี่น้องเลยห้างเมื่อเช้านี่น้องใหม่ฟาว้าวเดินตะิดไปเลย หวานจจียวๆได้ไปต้มนี่ต้มใส่น้ำตาลจำแจวกะปินี่คุ้ยพี่น้องเลยขุดกันมือคู่เว้นนอ,นนอนใหม่ก็จะเป็นเราได้ดไมันออกตลอดเลยหรเบิดลบอลหนึ่งแล้วบอลหนึ่งใจกันคืนสังเวชมัดหายคอยบ่าหายคอยบ้าหายคอยบ้ที่อยากหัวพี่น้องเลยผู <c oughs> ้นี้คือแม่ผูน้นี้คือแม่ผู้นั่งคิ้วนะกะ อยาคือยุ่งนาตาอยากคือพ่อพี่น้องเลยนาตาอยากคือพ่อจะเล่นผ้าบาดมือได้อะไหมงานเราัวดอะแทนหน้าถึงยังไนคือบาดไปข้างนี้โอ้ยนี่ถือกระดานแฟรอาดล่มล่มแม่ป้าโทรบริยิบว่ะดีเองเลยดีเองป้าบาดเลือดเถื่อบาดจะโดนแล้วแม่จะโดนแล้วปบาเลือดเถื่อได้เห็นจะเหยื่อแรงงานแรงงินรังเก่าคนบ่ จะรักแช่แบบเากินเขากินเขาง่ายง่ายกินเ <c oughs> ขาง่ายลูกเราพี่น้องไอ้เลี้ยงง่ายเนาะบริยากในยอยู่นักินคือเด็กหน่อยบางคนนีโอ้ยบุ้มมีน้องกินบก,กินฮอดเขา่าพี่น้องเลยมีแต่ว่าแบบอันนี้บริยากเลยก,กินเขาที่ดอกกับกินเฉพาะข้าเจา้าเลี้ยงง่ายพี่น้องเลยเนาะอืม <c oughs> เป็นเราเป็นพื้นบ่แม่มันคันเอ,เอากล่องมาเบิ่งดุ เจ้าก็เป็นบ่แม่นมันขั้นเออลูกติดน้ำเจ้านี่ฉันแม่นเบิ่งเป็นตุ่มเป็นพื่นมันขั้นหมด้ายใหญ่แล้วบอกบบโอ้เราเป็นตุ่มขั้นแม่นผู้นี้ก็ติดบ่เป็นบ่ผู้นี้ลับมีแต่ผู้น้อยแล้วติดเอิกแม่แล้วติดน้ำแม่พี่น้องเลยเราเป็นตุ่มแม่ก็เป็นตุ่มมันห่อนเนาะเป็นตุ่มพดเนาะเออพดแดดพี่น้องเลย อืมปลูกอะไรให้ยาวเรยป้าโทรพี่น้องเลยถ้าแม่นว่าอันนั้นบรรเหลาหาต้นใหม่มาปลูกใส่นี่นมันจึงมีหม่มต้น,นยังกระไรต้นหมักหย่อมหม,มักย่อมต้นหมักม่วงกระไรพี่น้องเลยทำมาปลูกใส่แล้วมันเป็นห่มแล้วมันเย็นให้อบอกคือต้อนใหม่ตัวน,น่ะอ้ยคากัลลียู่หันเย็นคากัลลียำพ่นมาให้ชื่อ้นยำพ่นกับปลขายยำนี้ปลูกก็มันตายหมดยำแมนแมนแมนโอ้แล้วแหละน้องพิวมายืนพีิลก ป้าถกพี่น้องเลยเอออุยอัะไรหัวตำลังข้านี่แหละดูคืออุ่นเปืนนี่หัวตำลังค้าดังเปิงรลอนพี่น้องเลยเจ้าบริได้ไปขายได้แต่สองทุงนี่บ่ะน้ำไมน้นี่คิดว่าได้ทองทุงนี่พี่น้องก็ยาให้หไปลีซ้่มตอนแรกได้กินยังตอนแรกนี่กินน้ำไ,ม,ไม้นี่กินน้ำไม้กินน้ำไม้ใช่เจ้าแบบเคยกินลายเลยเนาะ นางพิวว่าเอ้ยไปหาแม่เอ้ยให้บาวลีมาใช่ไหมอืมให้ลาวขายนหน่อไม่นกไลยก็ขายแต่นหน่อไม่บู๊แต่อนอหน่อไม่เบิ่งเฮือนนังรื้อนงังเกยมานะไ,<อ>ไปขายแต่อนอหน่อไม่ชาวผู้อกผู้ไทยพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่อไม่กะจะไปขายพี่น้องเอ้ย <c> ผ <oughs> <c oughs> ู้นั้นก็เล่นผู้เดียวข้ากะลีพี่น้องเ <c oughs> อ้ยเห็นยุบบ่เขาจุดบางไผ่เมื่อวานมึซื่นเห็นยุบบ่เออบุญบางไผ่อยู่นี่ได้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยบักหนึ่งหอดผีทุกผีบ่ ฮะตกผีชาวพุทธาย,ยน <laughs> บางไผ่มาตกผีบางใหญ่บ่า<อ>บางหน่อยบางใหญที่สุดทางนั้นบางเออเดีย๋ยวว่านั่งกินข่าวอยู่ดีๆบางไผ่ฉลาดลงนะ <laughs> <laughs> กางเฮือนเลยบ่ได้เลยพี่น้องเลยบางไผ่ตกมากลางเฮือนจักปีก่อนนี่แล้วำมาหกเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีบ่น้นองพี่เนี่ยประมาณเก่าปีบ่้พอบ่มันบาดมือได้ลุกตึก เออมาแล้วนะเขาอือข้ากังวลไงอารมณ์ดีเลยลูกเราหัวตลอดพี่น้องเลยพ่อบดนไปรับจ้างบ่ใช่คิดรับจ้างอีสานเฮ้ยบ่มีงานเจ้าอยากได้อะอยากได้ชวนเนาะเดี๋ยวคอยซื้อมาให้ชวนเป็น้องเลยซื้อชวนเดี๋ยวปอกแล้วคุดอันนี้ก่อนเดี๋ยวจังสั่งมาให้เราปอกข้างหนามเป็นน้องเลยให้เพื่อตั้งเพื่อนคุทธแล้วเรียบร้อยก่อนเเิบ่งกันไป โต้วกับอะไรอืมผน้องก็เอื่อนนำอยู่ซื้อจังไรกบุนี้ดำดำดูปาโทรซื้อดำคับแม่ไม่ทำซื้อหมซื้อต่างมูเลยพู้นี้ใช่อีกคนหนึ่งไปใช่ปะนอนเนี่ยซื้อนะาได้กับุ้น่ะลำลำดูพู้น้าน้อยชุดปะ่น้นตัวนี้น้อยชุดพู้นี้น้อยชุดเนน อยู่ลงไปลูกเราามีเต่หัวเลียงหัวเลยพี่น้องเลยเตะมื่อยพื้านเตสบายมันไม่เดินแลวมันไม่ยอกมันเยอะได้หมูคู่มีแตนเดียวแบบนั้นรลยเลีนผพ้เดียวเดีนเพเดียวแคใช้รถหมูคููก็มีเครื่องเล่ยนมีค้องเล่นก็อยู่ได้เคยอยู่แบบนี้พี่น้องเลยเขาเคยอยู่แบบนี้แล้วเนาะ็จะก็ยู่กชินละลูกเต่าคองไพ่โต๊ะกันประแพร่ไว้นี่ของไพ่ตัวนี้ ของปูญา<ห>่าฮะของปูญ่าของปูญา่าปลาปูญาป่ญา,ดออญาโดยเออหันบูชราป้องโดยเหี้แต่เจ้ามันต้องเอาขื่นฮือนน้ำแน่นอนแมน่นบ่อืวทีอ่อาณาเป็นเหี้ยข้าเจ้าพี่น้หรองไยตรงตรงตรงแล้วเอาขื่นฮือนน้ำคือของพ่อเถ่าในกันเี่น้หรองไยง <c oughs> น้องพิ้วหนูกะยายเป็นสาวเลยเป็นน้องจะหน่อยเนาะ<ม>จะหน่อยกะยา,ายเป็นสาวาเลยนี่เออจะพาเอาผัวเด้อ เอออยู่สักกอนเดียวพูนบัดนาบ่าวพอเอาจังเอาบัดไงหอดประมาณชาปีจังเอาเด้อเอาพวจะหน่อยทุกได้เออเจ้าใหญ่เป็นชาวจะไปเฮ็ดงานจะเฮ็ดการ์จอยังได้ผักเงินผักข้ามให้พ่อแม่มาเจ้าเอาพวแล้วแล้วได้พ่อแม่บ่ได้อาศัยเจ้าได้ป่ะนี่อืมให้พ่อแม่ได้อาศัยก่อนพี่น้องเลยมันน่ารักป่ะมีใจทำทุบลูกเนาะยูวมีใจเมื่อวานได้จัดถงนล้วใหม่เมื่อวานนี่ในสามสี่ถงสี่ถุงดูอืม เสื้อเจ้านี่ก็มีลายโตอยู่บ่นี่ฮะหางมีโตก็เอาบ่แมนเออโบ้คอยมีเครื่องใหม่พี่น้องเอ๋ฮะโบ้คอยได้เครื่องใหม่เนอกมันออกมาได้จกดหนึ่ดืนดื้อทางแม่บ right ุญธรรมพี <absorption> ่น้องเอยเนาะอ่าแมลินเพิ่นเอ็นดูอ่าแม่น้องฟิวพี่น้องเอ๋ครับทางครอบครัวเล่าที่เห็นบิลลี่มาถ่ายคลิปสก่อนนี้ มิลีก็เลยเขาไปถ่ายคลิปแม่น้องฟิวเป็นน้องเลยตอนใหญ่เงี้ยใหญ่ซานพอดีแม่บุญธรรมเพิ่นเอ็นดูเราไปอยู่ดูดินต้นอ่างกับบดถือกันกับแม่เลี้ยงพี่น้องเลยบดถือกันกับแม่น้องลอยอีกบดถือกับแม่น้องลื้ออีกพี่น้องเลยอยู่คุมนะอ่าจังแม่นกเจ้าพิษเล่าจังกดาวพิษกับเจ้าแต่ว่าทางมบุญธรรมก็เลยว่ากันว่าให้ใหญ่มาอยู่พีซักเป็น้องเลยให้เราออกแต่กันอยู่หันกับเจ้าแห่งชีเลวกันพี่น้องเลยอยู่ไก่กันเพราะว่าพวกนี้ก็อยู่ห่างพี่นี้เราก็สบายอยู่ของเราลูกเราก็หลายคนสินะพี่น้องเย จะนายผัดผู้นี้เป็นเล่นน้่พผูนั่นแบ่ผิดกันนี่พี่น้องเลยเด็กน่อยผิดกันจะนอยล่ามตอนผู้ใหญ่อีกพี่น้องเลยจังวะสบายอยู่พีกอียางหนึ่งพี่น้องเลยอืแต่ว่าบมันก็บสบายเรื่องน้ำและอีตนล่ำเราไปหาบน้ำเ่อนไผ่กาะเห็นแม่คำตันยังคือพาดับเป็นไปตากนั่นอยู่พื้นอี้น้ำมาดานน้ำมาดานร่วมบ่คนไปหาบเอาอยู่น้ำมาดานร่วมนี่พี่น้องเอยมาใช้กับ แต่พุ่นมากกับไก่เติบมันเนาะอือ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 แต่ว่าจะใช้น้ำตัวนี้กับมันแห้งแล้วลราบอกกันยากอยู่ของเราเนี่ยกระเจาะกับโบได้ใช่มั้ยเนาะอันผู้เจาะน่ะขี่ตัวขี่ตัวแน่เร่องันมาเจาะมันนี่คอยชิ้ตกลงกันข้างในว่าอ่าหายเจาะเล็กๆเพราะว่ามันแห้งลายบอนแห้งเลยแม่นคือเฮือนชาชันนั่นเจาะแบบเจาะให้เ,าเาราลอเจาะจนชุดนะนะสิบอกเราอ่าขัดเจาะจนชุดแล้วสบายพี่น้องเไยมันได้หรือโบได้กับมันชุดอยู่หัน มันคือตกลงกันตะกรอนนี่วาวาอ่าขั้นเจาะแล้วนี่เป็นวาว่าขั้นบบเห็นนามนี่บอกเงินบัตโตเจาะตะก่อนของแม่น um ้องร้อยหันมันฮักพี่น้องเลยกาเล่ากับแบบอ้ำอ่ำอื้อแบบว่าแบบอยากเจาะแน่บ่อยากเจาะแน่แบบเขาง่ายใช่ข้าเจ้าลูบเลยข้าเจ้ากับโบอยากเท็จนะนะเราก็คือแบบสีเจาะแน่บ่อยากเจาะแน่กันแมนว่าบิลี่บอคอเพิ่มเงินให้เราเราก็คือสี่บจตโตให้พี่น้องเลยบิลี่ก็เลยเบิ่งก็เลยว่าเข้าสันเดี๋ยวคอยเพิ่มเงินให้เจ้าเด้ออ่าตัวนี้ช่วยเจ้า คันโบช่วยเราอะเบงชงเราก็สิให้หารถคันใหม่อะไรเป็นน้องเอ้ยเราก็สิโอ้ยลุบแล้วลุบแล้วบ่วายแหละมันก็สิว่าเพราะว่าจอตอนนั้นมันหักท่อเราพี่น้องเอาท่อลงแล้วบัดนี้ที่จริงมันบ่กเกี่ยวกับเฮาเด้มันเกี่ยวกับทางกับเจ้าเองพี่น้องเอ้ยต่างแต่ว่าเฮาอยากให้งานเฮามันไปโดยดีนะพี่น้องเอ้ยมีเลย,เเลยก็เลยเติมเงินให้เพิ่อนขอนบ่ลูกได้หาอยู่จะนําโฮมใหม่ใหญ่ๆอะไรเพี่น้องเอ้ยขอนๆนั่นนี่กินส้มก็สิคักเนาะตํามักตองใส่กับปูนาจังซี่นะ มักตรองกุ้งน่าก็สูงสูงเอาบ่ได้มันสูงเห็นเด็กหน sure ่อยยัวยัวอยู่ในตะลางนะฮะเป็นองค์ไงไปไปต่ำต่ำหานสื่อต่ำต่ำหันจากมีบ่เนาะต่ำมักตองพี่น้องค์เย็นบ่มีดอกมิได้ว่าได้มักตองไปเล้ทั้งหานกระจะต่ำให้ได้อยู่พี่น้องเ์ไงต่ำใช้พักขยันว่าไรไรเลยพี่น้องเ์ไงลูกเจ้านี้ว่าภาษาเล่าเป็นเพราะเนาะเขาเก่งพี่น้องเ์ไงเด็กหน่อยจุนี่หัวไหวเด้ ัว่ายสลัดพี่น้องเลยนี่ผู้นี้ผู้นี้แห้งสลดัดผู้นี้ <c oughs> มันเ <c oughs> บาเลยลนิ่มเลยนี่มันดืด้อดื้อเปล่าเลยนิ่งแล้วเอาไปเนาะน้องพี่กับกระยับขมมอคุมที่ลูกมันแดดอีหละ่ะ <c oughs> ขยู่นั่นนี่ก็สบายพี่น้องเลยคือเล่บบาเนี่ยกับโบ้เคยได้ไปอุ่นไหวกับครอบครั้วไฟดอกนี่แหละเราก็อยู่กับลูกกับเต่าเล่ากันเฉ่แหละจะก็กินยี่บ่เหล่ากินยี่บ่ เใหญ่นะเมาเหล้าไปงันว้าอยากตายเลยลูกเอ้ยเมาเหล้าอยากตายแล้วเราวะค่าจะเมาตายได้เงีอนยังไม่ทันขึ้นเขาวะว่าชิมาจมอยากตายอยากตายจะคอยไม่ได้เขาวะแล้วเพื่อนก็ยังตายเขาวะก็ว่าหยอกเล่างานนี่เราเมาไปเต้หัวคือยังนี่แหละเชไปเช่ว่าอยู่พี่น้องเลยทางโพถ่าเพิ่อนเจ้าก็บโกินเนาะเาเบิ้งเจ้าเจ้าโบกินเราเอยเบิ้งเจ้านี่ยาบูชูบป็ไอะไรชูเบิ้งเราคนจบทื่เราโบกินยาบูชูพี่น้องะไยดีแหละดีแหละเราโบกินยาบูชู พี paid, ่น้องเอ้ยมิเตะเห็นงานแล้ะเก็บเงินมึงจะถือมันเอาเปล่าอยากกินเข่ากินเข่าเองมีแต่ว่าเจ้าค่อยคุดต้อนนะให้มันแล้วก่อนเด้อให้รถเขามาได้ก่อนเด้อสบายรถเออรถมากอะเสดมาจอดพี่พี่น้องเอ้ยจอดหันมันกระยากแน่คันมามาเงินแม่น้องพิ้วก็ขี่ขึ้นมาจอดพี่เลยพี่น้องเอ้ยทางลงหันเจ้าคุดลงเด้อให้รถขึ้นได้ให้คุดเนื่นๆลงรถอเนื่นๆต่ำๆลงรถอดเนไม่ได้บ่หมดกันยังเออค่อยๆคุดไปมืออื่นมือหื้อไปแล้ว คอยคุดไปเธอละหน่อยเลยพี่น้องเลยสี่ซื้อปอกของหน้ามาไหวซื้อปอกของหน้ามาลงพี่พี่น้องเลยเหตุของหน่อของหนามนอนสบายท่ายพี่น้องเลยจังบ่ได้เขาป่ายุ่งจะสิบุกบอลมาต่อหน้าพี่น้องยุ่งยังสิบุกดูเลือดน้าลุงเนาะเป็นตายอะไรยุ่งกัดก่นกันยุ่งกัดไล่ละการขืนยุ่งตลอดเนาะแน่นนังพื้นนางไพกจัชิบุมียุ่งดอกพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเลยเนาะถือว่ามือนีก็มาจอบเราแม่น้องฟิวพี่น้องอเลยเจ้ามันเป็นห่านเดี๋ยวมือนีเนาะบิลลี่ก็สิออกไปนอกอีกตอนนี้ก็ประมาณสองสามโมงอากาศกำลังหอบพ,พ,พี่น้องเลยเป็นอย่งไรเดี๋ยวเาติดตามตาบึงตาส้มน้ำกันน้ำพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนี่ละสบายดีพี่น้องนะย้าสบายดีสบายดีพี่น้องนะ